สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิไปต่อ ไปต่อ มันเดือด มันเดือด พี่น้อง มันเดือด ล่าสุดที่เว้าเรื่องเมียเก่ากลับมานะคะเนาะ มานั่งไห้อยู่กลางห้อง ตั้งแต่คืนวันพฤหัสจนฮอดวันศุกร์ยามมื้อเช้าพี่น้อง แม่นบ่ เขาไปนอนเตียงกันพี่น้องเนาะ <laughs> คนเฮาถ่านไฟเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผัวเก่าเมียเก่าอ่ะ ผู้ใดสิไปเชื่อเนาะ ว่านอนบ่มีอิหยังกันนะ เอาต่อนะจ๊ะเนาะ ขอเกริ่นอีกนิดนึงนะคะเนาะ โอ้ย ใส่แว่นเนาะ เพราะว่ามันเหลียวบ่เห็นตัวเอง มันจั่งได้เว้าบ่ฮู้เรื่อง บ่เห็นตัวเองเนาะ อันนี้สำหรับสิทวนกลับนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่บ่ได้ฟังคลิปแรกๆ เนาะ คือว่าแฟนของดิฉันนะคะ เพิ่งคบกันได้ จะเข้าเดือนที่ 5 แล้วนะคะ แล้วเขาแยกทางกับแฟนเขาได้ 9 เดือนนะคะ เรื่องใบหย่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เขาจะแยกกันอยู่ก่อน ก็ช่วงรอใบหย่า แต่ก็มี แต่ใบหย่าเขายังไม่สมบูรณ์นะคะทุกคนนะ นางมานั่งร้องไห้อยู่กลางบ้านพี่น้อง โทษนะ แกกินข้าวก็อิ่ม ถ่านไฟเก่ามันสิบ่คุได้จั่งใดเนาะ เลิกกันแล้วก็ยังเสียดายอยู่ เพราะฮู้ว่า นางฮู้ว่าสามีเพิ่นมีผู้หญิงไทยว่าซั่นพี่น้อง สงสัยสิเป็นหมาหวงก้างเด้บัดนี้เนาะ เพิ่นบอกเพิ่นสิมาเก็บของเนาะ แล้วสับสนบ่ แฟนข้อยนี่แหละ เพิ่นก็บอกเก็บของขึ้นรถหมดเลยพี่น้อง บัดนี้แฟนข้อยเลยบอกเมียเก่า เพิ่นบอกว่า ปะ ข้อยสิไปส่ง ว่าซั่นว่า ว่าบ่ บ่ไปตอนนี้ดอก เอ้า แฟนข้อยว่า เอ้า กูขนของขึ้นหมดรถแล้ว กูสิไปส่ง หยังสิบ่ไปตอนนี้ บ่ ข้อยบ่ทันไปตอนนี้ดอก ข้อยต้องการคุยกับเจ้าอยู่ ตั้งแต่ 5 โมงแลงจนสิฮอดเที่ยงคืน บ่เว้าจักคำ บัดนี้ โอ้ เว้าก็เว้าก็ได้ เพิ่นของขึ้น ของขึ้นรถหมดแล้ว สิไปส่งก็บ่ไป บัดนี้ พอมานั่งคุย มีเรื่องหยังสิเว้ามา ว่าซั่นว่า แฟนข้อยบอก บ่ ข้อยบ่อยากคุยตอนนี้ ข้อยบ่อยากคุยตอนนี้ เอ้า นั่งหาสิแตกหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่คุย บัดนี้ แฟนข้อยก็เลยโทรไปบอกสามีใหม่เพิ่นว่า มารับเอาเมียเจ้าเด้อ อยู่บ้านข้อยนี่ เพิ่นว่า ฮึสิให้ข้อยไปส่ง เพิ่นว่า บัดนี้ผัวใหม่บอกว่า บ่ต้องมาส่งนี่เลย บ่ต้องมาส่งนี่ เพราะว่ามันสิไป มันบ่บอกข้อยจักคำ มันบ่บอกว่ามันสิไปไส อยู่ดีเจ้าโทรมาบอกข้อยว่า เมียข้อยอยู่กับเจ้า ผู้ใดสิบ่คิดเนาะ ไปอยู่กับผู้ชายใหม่ แล่นกลับมานอนกับผัวเก่าพี่น้อง ถ่านไฟเก่ามันสิคุบ่ล่ะหมู่เจ้าว่าเนาะ นางเลยกลายเป็นคนที่ว่าเฮ็ดให้ข้อยมีปัญหากับแฟนข้อย เพิ่นก็มีปัญหากับผัวใหม่ ตอนนี้เป็นรักสี่เศร้าแล้วพี่น้องเนาะ ใช้คำง่ายรักสี่เศร้า แต่ว่าข้อยสิฮักเพิ่นหรือบ่ฮักนั่นก็เรื่องของข้อยเด้อค่ะเนาะ เขาก็ว่าฮักสี่เศร้านะคะ นางสร้างเรื่องขึ้นมาหมด บัดนี้ข้อยก็โมโหแล้วพี่น้อง ยามมื้อเช้า หมดคืน แฟนข้อยก็บ่โทรมาหา ยามมื้อเช้าก็บ่โทรมา มื้อที่สองก็บ่โทรมา เงียบ โอ้ย คิดไปไกลพี่น้อง เฮ้อ มันคืนดีกันแล้วมั้งนี่ ข้อยว่า ข้อยบล็อกเลย ข้อยบล็อกเฟซบุ๊ก ข้อยบล็อกเพิ่นทุกช่องทาง เบอร์โทรศัพท์ข้อยดีลีททิ้งเลย มื้อที่สามข้อยดีลีททิ้ง เงียบ ข้อยก็ดีลีทเพิ่นหมดทุกอย่าง เป็นอาทิตย์ ของขึ้น บ่เว้านำ งอน สงสัยมันสิคืนดีกันแล้วบ่วะ บัดนี้ คิดบอกตัวเอง จั่งใดก็สิเลิกแล้ว เฮาต้องไปคุยกันให้มันเด็ดขาดนะพี่น้อง แล้วดิฉันก็เลยโทรไปหาแฟนข้อย โทรไปบอกเพิ่นบอกว่า เราต้องคุยกันนะ We need to talk. Can you meet me outside on the pub? เพิ่นก็มาพี่น้อง มาตรงเวลา มาก่อนเวลา ปกตินางสิเลท 5 นาที 10 นาที เที่ยวนี้มาครึ่งชั่วโมง ตาเหลือกตาลนมานั่ง ข้อยย่างเข้าไป เบิ่งข้อยท่าทางแบบ ร้อนรนพี่น้อง สิฮู้ว่าเจ้าของมีความผิดคือจั่งใดก็บ่ฮู้ ข้อยก็ย่างเข้าไป สีหน้าก็บ่ดีเด้ คุยกัน เพิ่นก็บอก เธอต้องเชื่อฉันนะ ฉันไม่นอนกับเขา ฉันไม่สามารถจะนอนกับเขาได้ เขาสกปรกเกินไป เขาสกปรกเกินไป ฉันนอนกับเขาไม่ได้หรอก เธอก็รู้ ฉันรักเธอ ข้อยว่า ถ้าเธอเห็นฉันเป็นคนที่มีความหมายสำหรับเธอ เขาบอก ทำไมเธอไม่ให้เขากลับบ้านไป หรือเรียกสามีเขามารับก็ได้ เธอทำแบบนี้หมายถึงว่าเธอไม่เห็นความสำคัญฉันเลย เธอให้เมียหลวงของเธอมาหยามฉันถึงในบ้านเธอ ก็เธอบอกว่าเธอเลิกกันแล้ว แล้วฉันล่ะ ฉันที่คุณบอกว่าคุณรักฉัน แคร์ฉันมากกว่าเขา แต่ในเมื่อวันนี้เมียเธอกลับมา เธอให้เขานอนค้างคืน แล้วเธอก็ไม่ติดต่อมาหาฉันทั้ง 2 วัน แล้ววันที่ 3 ฉันบล็อกเธอทุกช่องทาง ของขึ้นลุ ลมออกหูวือวือพี่น้อง เพิ่นก็ตาแดง ฮือสิปั้นน้ำตาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่คนไทยเด้ ฝรั่งก็ปั้นน้ำตาเป็นคือกันนะคะเนาะ แล้วเพิ่นก็มาถามความคิดเห็นข้อยว่า เขาสร้างปัญหาให้ฉันเยอะเลย แล้วมาถามข้อยว่า จะให้ฉันทำยังไง เขาจะกลับเมืองไทย แต่เขาจะให้ฉันซื้อตั๋วให้ ถึงฉันเป็นผัวเก่า แล้วเขาไปอยู่กับผัวใหม่ มาฟังต่ออาทิตย์หน้าว่าแฟนข้อยสิซื้อตั๋วให้เมียเก่าเพิ่นกลับเมืองไทยบ่จ้ะ ฟังต่อคลิปหน้าจ้ะ ลมออกหู ฟังต่อนะจ๊ะ